เฮ้ยมิมิแอบพ่อแม่ไปต่อผมทำสีป๊าป๊าตกใจตกโซฟาเลยหลังจากนักกีฬาที่บาดเจ็บฮิวตัวเองเรียบร้อยแล้ววันนี้มิมิเลยตั้งหน้าตั้งตาไปโรงเรียนพอตกเย็นป๊าป๊ามาม่าก็มารับก่อนกลับบ้านมาม่าถามว่าจะวิ่งเล่นไหมมิมิบอกว่าไม่เอาอ่ะรีบๆเพราะว่ามีธุระแล้วดูค่ะกลับมาถึงไม่ทักจิกโกจิกกี่เลยรีบวิ่งหนีไปไหนก็ไม่รู้มีวิ่งมาดูมีของมาส่งมาม่าถามว่าอะไรอ่ะมิมิบอกว่าโรตีสายไหมว่าเป็นของกินป๊ามาก็ไม่ได้สนใจอะไรจากนั้นมิมิก็เรียกพี่ดาวไปหามาก็นึกว่าจะแบ่งโรตีสายไหมกันกินแล้วพอมาเดินลงมาอีกทีมาม่าตกใจใจหายไปอยู่ที่ตะตุ่มทุกคนทำไมผมน้องมิมิมันเป็นแบบนั้นนะดูมิมิบอกว่ามาม่าห้ามบอกป้านะมิมิจะเดินไปเซอร์ไพรส์ที่นอนหลับอยู่พอเปิดตามาเท่านั้นแหละอุ้ยตกกระจายตกโซฟาเลยมิมิหัวเราะชอบใจใหญ่ที่ป๊าป๊าตกใจ
เลย วัน ก็ และ มิ เห็น ใจ เล่น ทุก และ ปัด มิ
จากนั้นน้องมิมิก็ใส่วิกผมเต้นเพลง Golden แบบสาวๆเต้นไปเต้นมาสะบัดปึ้งอ้าววิกหลุดไม่ใส่แล้วมิมิบอกว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดฟูฟูมาเต้นดีกว่าและดูเหมือนว่าพอมิมิไม่ใส่วิกผมแล้วจะมีคนมาขโมยวิกผมมิมิไปกันมาทำกับมิมิแบบนี้มิมิบอกว่าเราเรียก
แต่ ไม่ และ ใคร
police ดีกว่ามาม่า